ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้อ๋อหัวใจหัวใจแต่เป็นหัวใจที่แบบแตกร้าวโอ๊ยเศร้าจังเลยสามราศีนี้ในสัปดาห์นี้ที่ต้องระมัดระวัง ตกเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเข้าไปพัวพันกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วโอ้ยน่ากลัวมากเลย มีราศีไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ราศีแรกนะคะได้แก่ชาวราศีพฤษภแน่ๆแน่ๆไหนบอกว่าราศีพฤษภโชคดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีผมบอกเลยว่าโชคดีที่สุดก็จริง แต่เขามีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าทำงานเยอะด้วยความที่ว่ามันปังอ่ะเนาะงานเยอะอ่ะความห่างไกลเวลาอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ดังนั้นเมื่อมีความห่างไกลเรื่องของเวลาเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเผลอจงเผลอใจหวั่นไหวไปได้ อาจจะชักจูงคนที่เป็นบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิต หรือว่ามีโอกาสไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วได้จ้าโอ้ยระมัดระวังนะจ๊ะทุกคน และสำหรับราศีที่สองนะคะได้แก่ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้นะคะระมัดระวังคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดเออคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจเธอฝากชีวิตไปได้ใครจะไปรู้ว่าอาจจะเป็นคนที่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจได้แต่ก็ไม่ต้องไประวงระแวงไปบางทีบางครั้งเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของเซนส์ อะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเสมอดังนั้นในเรื่องของเอ่อการถูกหักหลังถูกหลอกถูกโกงถูกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่เรากับเขาศีลอาจจะยังไม่เสมอกันพอศีลมันไม่เสมอกันก็มีการแบบว่าถูกผลักออกจากกันดังนั้นก็ ระมัดระวังไว้แต่ไม่ถึงก็ต้องระแวงนะจ๊ะและสำหรับชาวราศีสุดท้ายนะคะได้แก่ชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะระมัดระวังจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วทั้งตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจไออย่างหลังไม่ตั้งใจไม่เท่าไหร่แต่ไอที่รู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วยังไปเป็นมือที่สามเนี่ยก็ต้องแบบว่า ถอยออกมาพิจารณาตัวเองเสียหน่อยนะคะดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกันอะไรที่ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรแต่อะไรที่ตั้งใจก็ถอยออกมาคิดพิจารณาให้ดีบางทีบางครั้งหวั่นไหวได้แต่เราก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมด้วยใดๆก็สุดท้ายอยู่ที่ตัวเรานะพิจารณา ตามความเหมาะสมนะจ๊ะเคยสงสัยไหมว่าคนที่เราคุยหรือคู่ที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเขาเป็นคู่แท้เป็นมิตรแท้เป็นคนที่แบบว่าจะได้สานสัมพันธ์หรือเปล่าฉันบอกเลยว่าทริคนี้มีคนเราไปลองทำหลายคนแล้วคนรอบตัวฉันเนี่ยเอาไปลองทำแล้วแบบว่าเออมันได้ผลมันเห็นผลก็คือใครที่เป็นแฟนกันหรือว่ามีคนคุยอยู่เนี่ยเธออยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่เนี่ยให้เธอจูงมือกันไปที่วัดวัดแขกสีลมเออแล้วไปอธิษฐานเลยกับพระแม่บอกว่าถ้าคนที่คุยอยู่หรือคู่ที่อยู่ตอนนี้เป็นคู่แท้ของหนูขอให้คบกันยาวราบรื่นแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้แบบว่ามีเหตุมีอันต้องเลิกลาหรือผลักออกจากกันไปเออเขาบอกว่าทริคนี้เนี่ย สำเร็จเห็นผลกันมาแล้วหลายคนนะก็เป็นข้อดีนะเพราะว่าพระแม่เนี่ยท่านก็อาจจะผลักเอาคนที่ไม่ใช่ออกไปเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบางคนเนี่ยคบคบกันอยู่โอ้โห
อยู่ด้วยกันไม่ได้แบบว่าเขาเรียกมันเสียเวลาเนาะถ้ามันไม่ใช่มันเสียเวลาก็ผลักออกไป
แต่ถ้าใช่ก็ขอให้อยู่กันยืดยาวนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับทริคนะคะก็ไปลองทำกันดูนะคะก็บอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณแล้วกันก็ไปลองดูนะจ๊ะและสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็น topic เกี่ยวกับเรื่องไหนนั้นฝากทุกคนเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube Facebook อมรินทร์ทีวีออนไลน์และมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเธออยากจะให้หมอเนี่ยดูดวงใน topic เรื่องไหนนะคะฉันนี่ขนลุกเลยเธอ